ชื่อพี่เน่งน้อยแซ่เซ้งนะคะ ก่อนแต่งงานเนี่ยบ้านอยู่ขุนเชียงเคียน ไปแต่งกับม้งแม่สาม ปงแยงค่ะ พี่แต่งงานตอนอายุ 17 ปี อยู่กับเขาได้ 26 ปี มีลูก 4 คน แล้วก็ เลิก หย่าจากเขาเลย การหย่าร้างของพี่คือ ความไม่เท่าเทียมเนาะเพราะว่าเขามีภรรยา2 คนแต่เราเป็นคนที่2เนี่ยเราก็ดูมันขัดหูขัดตาเราไม่เท่าเทียมกันไงเราดูแล้วมันไม่ใช่ก็เลยเริ่มขอหย่าดีๆนะแบบไม่มีปากเสียงกันไม่ได้ทะเลาะกันนะ ในครอบครัวหนึ่งถ้ามีภรรยา2 คนนะคะการยุติธรรมคือ1ลูกเขากับลูกเราเนี่ย จะมีคำว่าลูกเมียน้อยเมียหลวงเนาะมีอะไรก็เขาจะให้ลูกเมียหลวงก่อนแต่เมียน้อยนี่คือจะทีหลังเนี่ย เราไม่ควรที่จะไป แย่งชิงกับเขาหรือว่าไปต่อรองอะไรกับเขาอย่างเงี้ยก็พี่ก็เลยคิดว่า ถ้าอย่างนี้ปัญหาสำหรับให้พี่เองพี่ก็ว่าทนได้อยู่ แต่ถ้าลูกแล้วทนไม่ได้ ก่อนจะหย่ากับสามีพี่ตัดสินใจมาตั้ง5 ปีเพราะว่าถ้าเราหย่ากับเขาต้องเสียค่า สินไหมต้อง จ่ายค่าสินสอดคืนให้เขา เขาก็จะไม่ให้อะไรให้เราเลยลูกก็ไม่ได้ ทรัพย์สินที่เราทำมาด้วยกันไม่ได้ ก็เลยทำใจมา5 ปีหาวิธีว่าจะทำยังไงให้เราไม่ต้องเสียเปรียบเยอะ พอถึงตอนหย่าเนี่ยก็ไม่ได้เสียเปรียบเยอะแต่เราไม่เอาอะไรสักอย่างเลยนะจากที่ทำด้วยกันนี่คือไม่เอาเลย ยกให้เขาหมดไม่พูดถึงเลยจะเอาเฉพาะที่ส่วนที่เราใช้เงินส่วนตัวของเราไปซื้อเองและเขาไม่ได้มี ส่วนเกี่ยวข้องสักอย่างเนี่ยเอาแค่ตรงนั้น แล้วก็พี่นี่ไม่ได้เสียค่าสินสอดคืนแล้วก็ไม่ได้เสียค่าสินไหมด้วย ถึงแม้พี่จะเป็นภรรยาคนที่2ใช่ไหมแต่พี่เริ่มมาอยู่กับเขาตอนอายุยังน้อยๆเนาะภรรยาเขาก็อายุน้อยคือยังไม่มีอะไรสักอย่างเลยเรา3 คนมาเริ่มต้นทั้งหมดเลยก็คือเรามีสิทธิ์เท่าเทียมหมดเลย แต่การตัดสินของเขาคือว่าเราเป็นคนที่2เราไม่มีสิทธิ์ ที่อยู่กับเขา26 ปีเนี่ยไม่ยุติธรรมค่ะเพราะว่า บ้านที่สร้างมาด้วยกันเนี่ยถึงจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่า พี่เป็นคน เสียค่าใช้จ่ายทั้งหมดถ้าพี่ขอคืนก็คือมันจะยุ่งยากเนาะเขาจะไม่ให้หย่าอีกโดยเฉพาะสามีเนี่ยไม่ยอมหย่าอยู่แล้ว เอาเฉพาะที่พี่ หาซื้อมาเองโดยที่แกไม่ได้มีสักบาทเข้าไปในนั้น และอีกข้อหนึ่งพี่คิดว่าสาเหตุของการหย่าของผู้หญิงม้งเนี่ยเราต้องคิดว่า ถ้าจะไม่แบ่งเลยให้ผู้หญิงก็คือว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะดีหรือชั่วถ้าเกิดไปมีชู้มีอะไรทำสิ่งไม่ดีไม่แบ่งพี่ก็จะไม่ว่านะ ขณะผู้ชายไปมีชู้เงี้ยเมียขอด่าเนี่ย ผู้หญิงไม่ได้เลยเงี้ยคือการตัดสินของ ผู้นำม้งมันเขาให้สิทธิผู้ชายมากกว่าเนาะ ถึงจะผิดจะถูกกับผู้หญิงไม่มีส่วนได้เลยเนี่ยบางทีก็ไม่ได้ลูกด้วยนะ การเป็นแม่ไม้ แม่หย่าเนี่ยเขาจะดูถูกเนาะดูถูกแล้วก็เกาะแกะตลอดทางไม่ได้ไปไหนก็จะมีแต่คนมองเราว่าเป็นผู้หญิงไม่ดีเงี้ยเราจะไปพูดเขาว่า ทำตัวไม่ดีไงเขาถึงทำอย่างนี้แต่สำหรับกรณีของพี่นะ พี่ไม่ได้ทำตัวแบบให้ผู้ชายมาเกาะแกะเนาะคือทุกคนก็จะเกรงใจพี่ไงพี่คิดว่าก็มีความสุขดีอะเราอยู่แบบเนี้ย สำหรับความทุกข์ของผู้หญิงที่ หย่าเท่าที่พี่เห็นนะตัวพี่เองก็ คนจะรู้ถูกว่าอันนี้หย่าเพราะว่าต้องการหาผู้ชายใหม่หรือว่า สวยอย่างเงี้ยผู้ชายทุกคนก็ไปรุมมันแหละ เราจะคิดอย่างนี้แต่พอนานเข้านานเข้าเราก็ต้อง ทำใจเข้มแข็งพอแล้วว่าเราต้องทำยังไงให้เขาไม่ต้องดูถูกเราไม่ต้องมีคำถามของเขากลับมาให้เราว่าจริงๆไหมที่เราพูดเนี่ยคือเธอต้องการหาผู้ชายเนี่ย การไกล่เกลี่ยการหย่าของผู้หญิงม้งเนี่ยพี่อยาก จะบอก ผู้นำทุกคนว่าเราต้องดูสาเหตุ ต้นตอว่ามาจากไหนเพราะอะไรถึงหย่าใครเป็นต้นเหตุที่ ทำร้ายจิตใจอีกฝ่ายหนึ่งเนาะถึงแม้ผู้ชายจะผิดก็ โยนให้ผู้หญิงหมดเนี่ย ทรัพย์สินทุกอย่างก็คือผู้ชายเป็นฝ่ายได้อย่างเดียวเนี่ย มันไม่ค่อยเป็นธรรม การหย่าร้างการไกล่เกลี่ยในชุมชนเนี่ย พี่อยากจะให้มีผู้นำผู้หญิงด้วยหรือว่า คนทำงานกับผู้หญิงเนาะเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยนะจะได้รู้ว่าใครผิดใครถูกหรือว่าตัดสินกันยังไงจะได้แบบไม่เสียเปรียบอ่ะคือเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเนาะ